สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Gadget อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยกลับมาอยู่กับ Gadget ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างจะน้อยลงเนาะแต่ว่าเราเลือกที่จะเอามานำเสนอเหมือนกับ Gadget ตัวก่อนๆก็คือเจ้า Power Bank นะครับ ซึ่ง Power Bank ในตอนนี้เนี่ยทุกคนอยู่กับบ้านมากขึ้นเนาะทุกคนไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวไหน แต่ว่ามันเริ่มมีการรีซูมคนเริ่มได้รับวัคซีนมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้รับความนิยมมากขึ้นต่อๆไป แล้วตอนนี้เนี่ยก็ถ้าผมดูในเพจเนี่ยมันน่าจะมีงาน Mobile Expo นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขายกเลิกหรือเปล่านะ จะที่จะจัดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนาเนี่ยครับ ก็ถ้ามีเนี่ย Power Bank ก็น่าจะลดราคากระหน่ำพอสมควรเพราะว่าขายกันไม่ค่อยได้นะ ผมเข้าไปดูใน Lazada Shopee อันนี้ราคาไม่ลดลงมาก แต่ถ้าสมมติว่าเจอ Flash Sale อะไรพวกนี้ก็อยากจะมาแนะนำว่าเจ้ารุ่นที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยซื้อได้ไหมนะครับ ซึ่ง Power Bank ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยก็คือ Power Bank ของ Samsung นะครับ ก็ทุกคนรู้จักกันดีแล้ว Samsung เขามี Fast Charge ตั้งแต่สมัย Samsung Galaxy เอส ห้า เอส หก เป็นรุ่นแรกๆของเขา และตอนนี้ Fast Charge เขาเป็น Fast Charge ที่เป็น Power Delivery คืออะไร ก่อนหน้านี้เราพูดถึง Power Bank เนี่ย ก็ Power Bank ก็คือก้อนก้อนหนึ่งที่มีถ่านอยู่ข้างใน เพื่อให้สามารถจ่ายพลังงานเข้าสู่มือถือเราได้ ผ่านช่องที่เป็น ยู เอส บี ซี หรือว่า Micro ยู เอส บี สมัยก่อน หรือ ยู เอส บี เอ ก็มี Channel ให้เราเลือกนะครับ หน้าที่เขามีแค่นั้นใช่ไหมครับ ณ ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไง เพราะว่าเทคโนโลยีมันดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่เป็นการชาร์จ ซึ่ง ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ย ก่อนหน้านี้คนก็จะพูด ยู เอส บี ที่เป็น fast charge หรือธรรมดาเนาะ พอเป็นวัตต์เนี่ย ก่อน ก่อนช่วงนี้สักพักเนี่ย Samsung ไม่ใช่เป็นวัตต์ Samsung บอกเป็นแอมป์ เช่น สอง แอมป์ สาม แอมป์ สาม แอมป์ ไม่ค่อยมีคนใช้กันหรอก เพราะมันแรงเกินไป กระแสมันสูงเกินไป ฝั่ง Apple ก็บอกว่าเออเป็นวัตต์ ตอนหลังๆเนี่ยค่ายมือถือดังๆเนี่ยหรือค่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยก็พูดเป็นวัตต์ตามกันไป เพราะว่ามันเป็นหน่วยที่สามารถแสดงตัวเลขได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีการจ่ายไฟเยอะขนาดไหน มันชัดเจนกว่าที่พูดเป็นแอมป์หรือซึ่งเป็นเทคนิคเกินไปเนาะ ยี่สิบห้า วัตต์ตัวนี้ถือว่าเยอะไหมผมตอบว่าไม่เยอะ แต่ว่าอยู่ระดับที่ safety แล้วก็เร็วระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าอื่นอาจจะเป็น สามสิบ หรือ ห้าสิบ อันนี้แล้วแต่ที่เราจะเลือกมาใช้นะ ต่อมาความจุตัวนี้คือ สองหมื่น ซึ่ง สองหมื่น ถือว่าหนักนะครับ แล้วก็ยังไม่ถึงกับขั้น max สูงสุดที่จะพกบนเครื่องบินได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าเป็น สามหมื่น มั้งที่พักได้สูงสุด พอร์ตในการเชื่อมต่อมีอยู่ สาม พอร์ตนะครับ Power Delivery ก็คือตัวที่จะสามารถจ่ายพลังงานให้ได้นะครับ ซึ่ง พี ดี เนี่ยหลักการของเขาคือจ่ายไฟได้เร็วนะครับ ไม่ใช่จ่ายไฟแบบเสียบชาร์จแล้วแช่หนึ่งวันไม่ใช่เนาะ ก็กล่องของ Samsung กล่องประมาณนี้ อันนี้ผมซื้อมาใช้สักพักแล้วแหละ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับ ก็วันผลิตคือ ยี่สิบ สองพันยี่สิบ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด นะครับ ก็ร่วมเกือบปีนะครับ เพราะตอนนี้เดือน หก ละของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็จะบอกว่าเนี่ย อันนี้คือของแท้นะ เขาก็จะบอกว่า อ่า การจ่ายไฟเท่าไหร่บ้าง เขาบอกว่า โอเค เขาเป็น Super Fast พี ดี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ อ่า แล้วก็รองรับอะไรบ้าง Adaptive Fast Charging Quick Charge หรือ Power Delivery ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้มันอยู่ที่ชื่อในการนำเสนอ Quick Charge เป็นชื่อค่อนข้างจะสากล Adaptive Fast Charging ของ Samsung PD ก็อาจจะเป็นของอีกค่ายหนึ่งหรือว่าค่ายอื่นก็แล้วแต่ ซึ่งมันคือ meaning เดียวกันแหละก็คือชาร์จเร็วนะครับ โอเค มีอะไรมาให้ในกล่องก็มีแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ก็ก้อนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี C to C แล้วก็ Leaflet นะครับ แบตเตอรี่ความจุเป็นลิเธียมไอออน สองหมื่น นะครับ ก็การใช้การเสียบชาร์จเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบ ก็จะเป็นการเสียบชาร์จผ่าน ยู เอส บี A นะครับ และ ยู เอส บี C นะครับ ซึ่งเป็น channel ให้เราเลือก เขาจ่ายไฟเท่าไหร่บ้างล่ะ ตอนที่ Input เข้ามาเนี่ยครับ Input อยู่ที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ในการเสียบชาร์จเข้าสู่ก้อนนี้นะครับ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ หรือว่า เก้า โวลต์ สองจุดเจ็ด ที่ max แล้วนะครับ หรือว่า สิบสอง โวลต์ เท่านี้ สิบห้า โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ ซึ่งเห็นไหมว่าเขา adaptive เยอะมาก ความเป็น power delivery หรือว่าความเป็นแบตเตอรี่สมัยใหม่เนี่ย มันสามารถจะปรับแรงดันไฟโวลต์ให้มันมากขึ้นได้ ซึ่งโวลต์มากขึ้นก็เร็วขึ้น เพราะโวลต์เป็นการบอกว่ามันแรง มันมีกระแส เอ้ย มันมี มันมีความดันของไฟเข้าไปมากขนาดไหน ซึ่งเมื่อโวลต์สูงเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแอมป์มากนะครับ เพราะใช้แรงดันเยอะแล้ว แต่เมื่อ output ไปหามือถืออุปกรณ์เราเนี่ยมีเท่าไหร่บ้าง ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เห็นไหมว่าโวลต์ต่ำใช้แอมป์สูง เก้า โวลต์ สองจุดเจ็ด จนกระทั่งถึง ยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ พี ดี โอ ก็คืออีกพอร์ตหนึ่ง แต่ที่เราใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี A นะครับ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ เก้า โวลต์ เท่านี้ออกมา Triple Port คือเสียบ สาม หัวก็จะจ่ายที่เท่านี้ ก็คือเขามีอยู่ทั้งหมด สาม หัวเนาะ ยู เอส บี C C แล้วก็ ยู เอส บี A ใช้ใช้พร้อมกัน สาม หัวมันจะจ่ายได้แค่เท่านี้ แรงดันเดียวปรับไม่ได้ ถ้า ยู เอส บี A อย่างเดียวเท่านี้ พี พี เอส ก็ได้เท่านี้ แล้วก็ พี ดี โอ ก็ตามนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกใช้นะ ซึ่งหัวใช้ปัจจุบันของมือถือรุ่นสมัยใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ขึ้นไปอ่ะ มันจะเป็น ยู เอส บี C เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ยู เอส บี A ก็อาจจะตัดทิ้งไปได้เลย ก็อีกอันนึงที่เขาบอกด้านหลังกล่องโดยไม่ต้องไปหาในแมนนวลก็คือระดับไฟก็จะมีอยู่ สี่ ขีด คือ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เต็ม สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ยี่สิบถึงสี่สิบ ห้าถึงยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งในแปด ก็จะเป็นแบตเตอรี่หมดนะครับ เท่านี้กล่องมีแค่นี้กล่องเรียบง่ายของซัมซุงของแท้ ก้อนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท ถ้าจะไม่ผิดนะ ในเว็บซัมซุงมีขายอยู่นะครับ ก็รอ flash sale ก็ได้ครับ ยังไม่ต้องซื้อตอนนี้ ผิวเขาเนี่ยจะเป็นผิวงานเหมือนอลูมิเนียมนะครับ พอเห็นเนาะ แล้วก็จะมีสี metallic อยู่นิดนึง ซึ่งเป็นชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะครับ เรียบเนียนมาก สองหมื่น Super Fast Charging ไม่ใช่ wireless นะ เป็น cable charge นะครับ แล้วก็ในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง ในกล่องก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะมีถุงใส่เจ้าตัวนี้มาให้ มีคู่มือมาให้นะครับของ Samsung ภาษาไทยมีไหม ภาษาไทยน่าจะมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาขายในประเทศไทย เนี่ย อันนี้เป็นภาษาอะไรเอ่ย อังกฤษ ลองกางดูก่อนนะ เอ้ยเอ้ย หรือว่าจะไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีภาษาไทยก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งการรับประกันของ Samsung ก็ หนึ่ง ปีแล้วแหละเข้าศูนย์ได้โดยใช้เจ้า serial number ที่อยู่ตรงตรงกล่องเนี่ยนะครับ เอาไปเข้าศูนย์เนาะ โอเค อันนึงความสำคัญคือเจ้าสายชาร์จนะครับที่เขาให้มากันตรงนี้ ก็จะเป็นสายหน้าตานี้ ยู เอส บี C อีกอันนึงก็เป็น ยู เอส บี C เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลา Input เข้ามาก็เป็นคำตอบอยู่แล้วไกลๆนะครับว่า Input ไฟของเขาเนี่ยน่าจะเป็นช่องปกติช่องมันจะแยกนะครับ แต่มันเข้าได้ทุกช่องแหละ ก็จะเป็นช่องนี้นะครับที่เขาที่เขา recommend มานะครับ แล้วก็จ่ายไฟออกก็ สอง ช่อง หรือว่าจะใช้ทั้ง สาม ช่องก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เวลาในการเช็คก็จะเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเต็มหลอด ในรูปเนี่ยที่กล่องเนี่ยเขาจะมีเป็นหลายขีดเนาะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ไม่เป็นสี่หลอดหรอก มันเป็นมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นหลอดเดียวแต่เขาหั่นได้หลายหลายเลเวลอะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านล่างก็จะมีพูดถึงสเปคที่ผมอ่านให้ฟังตอนอยู่ด้านหลังกล่องตัวเดียวกันนะครับ ลองมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ การใช้งานเป็นยังไงบ้าง สองหมื่น ถ้าผมมาใช้ Galaxy Note สิบ ก่อนหน้านี้ที่ใช้อะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้พกไปด้วย ปกติเนี่ยแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนนะครับ ความจุที่เขาบอกว่า สองหมื่น เนี่ย มันจะ loss ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็คือเหลือ เจ็ดพัน ใช่ไหมเนาะ ก็หนึ่ง หนึ่ง เออ หนึ่งร้อย แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ เจ็ดพัน สองหมื่น ก็จะเหลือมา หมื่นสี่พัน ก็คือค่าที่เราใช้ได้เนี่ยของก้อนนี้อยู่ที่ หมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งถามว่า หมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์มือถือเราสมมุติว่าแบตเตอรี่มือถือเราอยู่ที่ สามพัน ถ้าเกิดเราชาร์จได้ประมาณ สี่ รอบเต็มๆ แล้วก็รอบที่ ห้า อาจจะได้ประมาณ สองในสาม การคิดก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปมองแบตเตอรี่ที่เป็น wireless fast charge อ่า การชาร์จเนี่ยครับของเจ้า wireless เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวลองชมคลิปหน้าครับ ก็จะมี power bank อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น wireless fast charge นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบที่มีสายเหมือนกัน และก็สามารถเสียบกันได้ แต่ว่ามันจะมีความจุเล็กกว่านี้ครับ รอชมคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ